สวัสดีครับ พบกับผม TalkTen กระแสมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ หรือที่เราเรียกกันว่าบิ๊กไบค์เนี่ยกำลังได้รับความนิยมมากขึ้น เนื่องด้วยการจราจรติดขัดทำให้บิ๊กไบค์เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการใช้สัญจร วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปรับชม 10 อันดับบิ๊กไบค์ทรงสปอร์ตที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย มันจะมีรุ่นไหนราคาเท่าไหร่กันบ้าง เข้าไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับฟังผมบ่นเนี่ยผมก็ฝากทุกท่านนะครับกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ อันดับที่ 10 Yamaha YZF R6 มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ระดับพรีเมียม สัญลักษณ์แห่งความแรง ดีไซน์ออกมาเป็นทรงสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับขนาดเครื่องยนต์ 600 ซีซี มีหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลผสานกับอนาล็อก ซึ่งจะแสดงผลระดับความเร็ว ระบบเกียร์ ระดับความร้อน และโหมดต่างๆ ส่วนรอบเครื่องยนต์นั้นจะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ สามารถปรับโช้คได้เต็มรูปแบบ แอบมีไฟหน้าคู่เป็น LED เท่านี้ยังไม่พอนะครับ ราคาของเจ้าตัว YZF R6 ก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ เป็นราคาที่เหล่าไบเกอร์สามารถเอื้อมถึงได้อีกด้วย โดยราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 549,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ อันดับที่ 9 Honda CBR 650R เป็นบิ๊กไบค์ทรงสปอร์ตระดับ middle class อาจจะไม่ได้เป็นสปอร์ตจ๋าแต่ว่าเทคโนโลยีก็ได้ถอดแบบมาจากรุ่นใหญ่อย่าง 1000 RR และที่สำคัญนะครับ เจ้าตัว 650R ก็ถูกผลิตมาเพื่อทดแทน 650F ที่ยกเลิกการผลิตไปเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับได้รับการออกแบบใหม่รอบคัน ให้ลายเส้นมีความปราดเปรียวดุดัน เห็นแล้วคันมืออยากบิดเลยครับ อีกทั้งมันยังมี Emergency Light ไฟฉุกเฉินเมื่อรถเบรกกระทันหัน แบบที่ใช้ในระดับรถซุปเปอร์สปอร์ตอีกด้วย ที่สำคัญนะครับ ราคาก็ถูกเอามากๆ โดยปัจจุบันก็มีราคาเพียง 324,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลนะครับที่คนไทยให้ความนิยม CBR 650R เพราะราคาถูกไม่พอ แถมยังได้ระบบและเทคโนโลยี ชนิดที่ว่าซื้อมาแล้ว มีความรู้สึกว่ามันเกินคุ้มอะครับ อันดับที่ 8 Ducati Panigale V4 รถมอเตอร์ไซค์ตัวแรงจากค่ายดูคาติครับ ที่นำเทคโนโลยีของการแข่งขันมาผสมผสานให้ขับบนท้องถนนได้อย่างลงตัว ซึ่งคาดว่าน่าจะมาทดแทนรถต้นแบบอย่างรุ่น Ducati Panigale 1299 โดยมีการพัฒนาเครื่องยนต์และเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ 1,100 ซีซี มีเฟรมใหม่ที่เรียกว่า front frame มีคุณสมบัติยืดหยุ่นน้ำหนักเบา แต่ก็ยังมีความแข็งแรงครับ ตัวรถยังคงเน้นส่วนเว้าส่วนโค้งที่มันเป็นเอกลักษณ์อยู่เหมือนกัน และมันก็มีราคาที่ค่อนข้างอยู่ระดับกลางๆนะครับ โดยราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ 969,000 บาท อันดับที่ 7 Yamaha YZF R1M มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นตัวท็อปจากค่าย Yamaha มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบ 4 จังหวะ ขนาดเครื่องยนต์ที่ให้มาขนาด 1,000 ซีซี มีไฟหน้าคู่ดีไซน์ออกมาได้ล้ำสมัย เป็นไฟแบบ LED และไฟเลี้ยวกับไฟหรี่ก็เป็น LED เช่นเดียวกันนะครับ แฟริ่งด้านหน้าออกแบบมาในแนวสปอร์ต เพื่อช่วยให้ลดแรงปะทะของลมได้เป็นอย่างดี มีระบบเบรกหน้าเบรกหลังแบบไฮดรอลิก ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ปัจจุบันราคาก็อยู่กลางๆนะครับ สามารถจับต้องได้ โดยตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1.1 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ อันดับที่ 6 Ducati Panigale 1299 superbike จากอิตาลีที่มีความโดดเด่นโฉบเฉี่ยว มีการออกแบบมาได้สวยงามมากครับ ทั้งนี้ยังมีโหมดการขับขี่ถึง 3 โหมดด้วยกัน ข้อนี้ผมชอบมากๆครับ โดยมีโหมดการแข่ง โหมดสปอร์ต และอีกหนึ่งโหมดที่สำคัญมากๆครับ นั่นคือโหมดพื้นถนนเปียก สามารถช่วยในการขับขี่ได้ทุกสถานการณ์ และอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอล Full LCD Display สามารถแสดงผลมาตรวัดความเร็ว มาตรวัดรอบเครื่อง มาตรวัดระยะทาง มาตรวัดความร้อน และยังมีโหมดการใช้งานต่างๆ จนเราคิดว่าราคามันคงจะแพงเอาเรื่องมากๆ แต่ผมอยากจะให้มองไปถึงความคุ้มค่ากับเงินตราที่จ่ายไปซะมากกว่านะครับสำหรับราคาของเจ้า Ducati Panigale 1299 ปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ 1.4 ล้านบาท อาจจะแพงสักนิดนะครับ อันดับที่ 5 Suzuki GSX R1000R มาที่ค่าย Suzuki กันบ้างนะครับ วิศวกร Suzuki ก็ได้นำประสบการณ์จากการแข่งขันในรายการต่างๆ ที่กวาดรางวัลมาแล้วทั่วโลกนำมาพัฒนาโครงสร้างตัวถัง GSX R1000R ทำให้มีขนาดกระทัดรัดเพียวบางและเบากว่าทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกเหมือนขับขี่บนสนามแข่งยังไงอย่างนั้น โดยมันเป็นรถแนว sport bike ในพิกัด 1,000 ซีซีที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และมันสามารถปรับได้ 3 โหมดการขับขี่คล้ายๆกับ Ducati Panigale 1299 แถมยังมีหน้าปัดเรือนไมล์แบบเดียวกันอีกต่างหากครับ ถ้าคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องยี่ห้อ และ CC ที่ไม่ได้ต่างกันมาก ผมคิดว่ารุ่นนี้อาจจะดูแล้วคุ้มค่ากว่า Ducati Panigale 1299 เลยก็ว่าได้ครับ โดยราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ 800,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วถ้าลองเทียบกันเนี่ย GSX R1000R ราคาถูกกว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ อันดับที่ 4 Honda CBR 1000RR ได้เปิดตัวภายใต้คอนเซปต์ Total Control โดดเด่นทั้งในด้านพลังเครื่องยนต์ที่ถูกก๊อปปี้มาจากสนามแข่ง เพื่อให้ควบคุมได้ง่ายมากขึ้น มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 1,000 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ อัตราส่วนกำลังอัด 13 ต่อ 1 และให้กำลังระดับรถแข่งที่ 214 แรงม้า และแน่นอนว่าต้องเป็นสไตล์สปอร์ตแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งภาพรวมดูหนาและดุดันมากครับ ตัวเฟรมอลูมิเนียมกับแฟริ่งดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ไฟหน้าเป็น LED และมีหน้าปัดแสดงผลเป็นดิจิตอลแบบสีขนาด 5 นิ้วเลยนะครับ แถมยังมีระบบ smart key ไม่ต้องมีกุญแจด้วยล่ะครับสำหรับเจ้าตัว R1000R นี้ก็มีราคาอยู่ที่ 7-8 แสนบาทนะครับ ถือว่าราคาไม่แรงเท่าไหร่ คนถึงนิยมใช้กัน และมันก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆครับสำหรับ biker อันดับที่ 3 Yamaha YZF R1 ถ้านั่งแบบก้มตัวลงไปข้างหน้าในแบบสไตล์ของรถซูเปอร์สปอร์ตเลยนะครับ เราสามารถขับขี่ได้อย่างมีอิสระ มีชิลหน้าป้องกันการปะทะจากลมได้เป็นอย่างดี ถ้าขับขี่ทางไกลและการทำความเร็วเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เป็น Full LCD ขนาดใหญ่ แสดงผลแบบแดชบอร์ด บอกข้อมูลความเร็ว รอบเครื่อง ระดับความร้อน น้ำมัน เกียร์ และระบบอื่นๆ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,000 ซีซี มีดีไซน์ที่โดดเด่น โครงรถเป็นอลูมิเนียม มีน้ำหนักเบา แต่ก็ยังคงความแข็งแรง และราคาก็ไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะครับ ปัจจุบันราคาของเจ้าตัว R1 ตัวนี้ก็อยู่ที่ 7-8 แสนบาทเท่านั้นเองนะครับ อันดับที่ 2 Kawasaki Ninja ZX-10R มันคือคนละรุ่นกับ Z1000 นะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน หลายคนอาจจะเข้าใจกันผิด เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเจ้าตัว ZX-10R กันดีกว่า ต้องบอกว่ามันมีความดุดันสไตล์คาวาซากิอยู่แล้ว มีไฟหน้าแบบ LED ส่วนไฟเลี้ยวถูกฝังในกระจกมองข้าง มีแฮนด์บังคับทรงต่ำสไตล์สปอร์ต พร้อมติดตั้งกันสะบัดไฟฟ้าให้อีกด้วย ถังน้ำมันดีไซน์โค้งสวย มีเบาะแบบแยกระหว่างผู้ขับและผู้ซ้อน โครงรถยังคงรูปเอกลักษณ์ พร้อมกับส่วนท้ายที่ยาวมากขึ้น ถือเป็นการพัฒนามอเตอร์ไซค์ระดับซุปเปอร์สปอร์ตขั้นสุดยอดที่โรงงานคาวาซากิเคยผลิตมาเลยก็ว่าได้นะครับ และราคาปัจจุบันของ ZX-10R นั้นก็อยู่ที่ประมาณ 700,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ อันดับที่ 1 BMW S1000 RR ได้รับการออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ตำแหน่งที่นั่งมีความเหมาะสมกับสรีระ และแป้นวางเท้าที่รองรับได้ดีขึ้น แล้วแถมยังสามารถปกป้องหัวเข่าได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย มีชุดโคมไฟหน้าแบบ LED ช่วยเพิ่มความสวยงาม ดุดัน คล่องแคล่ว ว่องไว ไฟเลี้ยวถูกฝังในกระจกมองหลัง มีความเพรียว และยังช่วยเพิ่มทัศนะในการมองเห็น นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่เน้นความสำคัญทางด้านดีไซน์นะครับ และฟังก์ชันการใช้งานรวมไปถึงความปลอดภัยอีกด้วย และราคาปัจจุบันของ S1000 RR เนี่ยก็อยู่ที่ 900,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ และทั้งหมดนี่ก็คือข้อมูลที่เรานำมานะครับ หากผิดพลาดตรงไหนผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ ผมก็ฝากทุกท่านกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ